วัสดีครับ พบกับผมภูมิชานะฮะ Mozart-Audio พอดีเมื่อคืนมีลูกค้าทักมาถามนะฮะเกี่ยวกับเรื่อง ดอกลำโพงเสียงแหลมนะครับ ประเภทแบบ มีกี่ประเภท แต่ละตัวเสียงเป็นยังไง แล้วก็เน้นย้ำโดยเฉพาะแหลมที่เป็นริบบอนนะครับ ขออนุญาตนะพอดีผมเพิ่งออกกำลังกายเสร็จนะฮะเช้าๆก็ ตื่นเช้ามาก็หยิบรองเท้าเลย แล้วก็ไปเดิน วันหนึ่งก็ประมาณอย่างน้อยๆก็ สี่สิบห้า นาทีถึงชั่วโมงหนึ่ง ทุกวันแล้วก็ต่อมายกเวทกลับมายกเวทที่บ้านอีกประมาณสัก ยี่สิบนาที นะฮะก็โอเค สุขภาพแล้วก็โอเคนะ คุมน้ำตรงน้ำตาล ความดงความดันอยู่เลย ดีนะครับ แต่ก็อย่าลืมถ้าท่านไหน อยากจะใช้วิธีนี้ก็อย่าลืมพบแพทย์ด้วยนะครับ ต้องให้หมอดูประจำ นะครับ เพื่อ สุขภาพที่ดีแบบยั่งยืนนะครับ อ่ะมาต่อมาต่อ เอ่อท่านถามว่า เสียงแหลมแต่ละชนิดเป็นยังไง แล้วก็เสียงแหลมริบบอน โดยเฉพาะริบบอนเนี่ยมันต่างกับตัวอื่นยังไง ก็ ต้องเท้าความก่อนเลยนะว่าโดยปกติแล้วเนี่ย ตัวเสียงแหลมเนี่ยมันเป็น มันเป็นดอกลำโพงที่พิเศษนะ คือถ้าลำโพงที่ไม่มีเสียงแหลมเนี่ย มันจะฟังเพลงดีไหมมันก็ดี แต่ว่ามันจะไม่ได้อรรถรส โดยเฉพาะมิติ soundstage นี่มันจะออกมาจากทางเสียงแหลม มันจะเป็นตัว กำหนด ซ้ายขวากำหนด center ถ้าแหลมเสียเนี่ยเป๋เลย ไม่ว่าข้างใดก็ตามที่ที่แหลมไม่มีเนี่ยเสียงมันจะ มิติมันจะหายไปเลยครับ มันจะเหลือแค่ข้างเดียวซึ่ง ฟังก็รู้เลย นะครับ ชีวิตผมเจอกับแหลมเสียเนี่ยมา พอสมควร เจอมาทุกอากงอาการไว้เบียดยันดอกขาด เจอมาหมดแล้วครับ ทีนี้ท่านก็ถามว่า ประเภทมันเป็นยังไงบ้าง เท่าที่ผมจำได้นะ จากจาก ที่ผมสัมผัสเนี่ย <coughs> แหลมมันก็จะมีประมาณสัก แยกไปประมาณเป็นหลักๆก็ประมาณสามประเภทสามประเภทก็คือ โดมผ้านะครับ แล้วก็โดมโลหะ แล้วก็ริบบอน จริงๆก็จะมีเพิ่มเติมและพวกแหลม horn นะ แต่แหลม horn ภายในก็จะเป็นโดมโลหะอยู่ดีนะครับ ก็มันก็น่าจะไม่ค่อย ไม่ค่อยต่างจากโดมโลหะเท่าไหร่นะครับ ท่านถามว่ามันต่างกันยังไง คือเสียงแหลมอย่างที่บอกมันเป็นตัวที่พิเศษ และถ้าเกิดออกแบบดีๆเนี่ยมันจะช่วยให้องค์รวมของลำโพงเนี่ยมันน่าฟังมากขึ้น อย่างพวกลำโพงที่ ติดตาตรึงใจนะครับ ที่เป็นตัวที่เป็นตำนานโดยส่วนใหญ่เนี่ย มันก็จะมีเสียงแหลมที่กว้างใหญ่ไพศาลเป็นพิเศษนะครับ เช่น ดอกลำโพง Esotar ของ Dynau เนี่ยที่ ไม่ได้มีแค่แหลมสามารถเพิ่มเติมฐานล่างลงมาถึงช่วยเสียงกลาง ทำให้เสียงกลางมันน่าฟัง นะครับ แล้วก็เสียงแหลมก็มีเนื้อนะครับ มีเนื้อกว่าชนิดอื่นๆ ฟังสบาย หรือจะเป็นแหลมของ ซี เอส ที่ ProAc นิยมใช้ในตัวพวกตัวรุ่นเก่าๆนะครับ ก็จะเป็นแหลมที่มีความคมชัด แต่ว่าทอดเสียงห่างเสียงไกล แล้วก็มีบรรยากาศ มีความพริ้วไหว มีความเป็นธรรมชาติสูงนะครับ ซึ่ง ดอกลำโพงที่เป็น soft dome เป็นโดมผ้าเนี่ย ผมผมเองก็จะชอบเป็นพิเศษนะครับ มันฟังแล้วมันเป็นธรรมชาติดีนะครับ ตัวต่อมาก็จะเป็นดอกแหลมที่เป็นโดมโลหะ โดมโลหะก็จะเป็นพวกตระกูลอลูมิเนียม เป็นพวกตระกูลไทเทเนียมต่างๆนะครับ ก็นิยมใช้กันตั้งแต่ บี แอนด์ ดับเบิลยู Monitor Audio ยันจนไปถึงลำโพง horn อย่าง เจ บี แอล ด้านในก็จะเป็นโดมไทเทเนียม นะครับ มันก็ใช้ character พวกนี้ มันก็จะมี character พิเศษ คือ เสียงจาก เครื่องดนตรีที่เป็นโลหะมันจะสมจริงมากเป็นพิเศษ เช่นพวกทรัมเป็ต หรือคลาริเนตหรืออะไรก็ตามที่เป็นโลหะ หางเสียงมันจะแบบ เหมือนโลหะ คมชัดทอดไกล เชี่ยเชี่ยออกมาแบบ สมจริงนะครับ ก็ทำให้เสียงมันออกมามีความเป็นธรรมชาติไปอีกแนว โดยเฉพาะพวกที่เน้นเด่นเครื่องดนตรี เน้นเด่นพวก ความเป็นธรรมชาติของเครื่องดนตรี พวกนี้จะเยี่ยมเลย จะเยี่ยมมาก soft dome เนี่ยจะเด่นในเรื่องของเสียงร้อง ในเรื่องของ เอ่อ เสียง เสียงความเป็นธรรมชาติของของดนตรีที่เป็นแบบ ฟังสบายๆ ส่วนโดมโลหะมันก็จะจริงจังขึ้นมานิดนึงนะครับ ทีนี้ก็มาถึงตัวสุดท้ายที่เป็นโดม ribbon ribbon มันก็จะเป็นโดมที่เป็น เป็น เป็นแถบผ้าที่ข้างในใช้ลวดหรือ แผ่นโลหะหรือแม่เหล็กมา damp ไว้แล้วก็จะสั่นต่อเมื่อมีกระแสไฟวิ่งเข้าไปแล้วก็มันจะเกิดความกระพือนะครับ ให้เสียงแหลมที่ ทอดไกลเป็นพิเศษนะครับ พวกแหลมแบบเกิน อย่างหูมนุษย์เนี่ยปกติฟังกันประมาณ ยี่สิบถึงสองหมื่น เฮิรตซ์แต่ถ้าเกิด พวกแหลมที่เป็นพวกโดม ไม่ใช่โดม แหลมที่เป็นพวกเอ่อ ribbon มันก็อาจจะทำได้ขึ้นไปถึง สี่ห้าหมื่น เฮิรตซ์นะครับ ซึ่งจริงๆโดมโลหะบางตัวก็ทำได้นะ soft dome บางตัวก็ทำได้ แต่ว่าโดยส่วนใหญ่ลำโพงยุคที่ ก่อนปี สองพัน ไม่ค่อยทำกัน มาหลังปี สองพัน ถึงจะทำกัน ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมนะ แต่ว่ามันก็ เป็นเทรนด์ของ โลกมันก็เป็นอย่างนี้นะครับ ส่วนโดมอย่างอย่างแหลมที่เป็น ribbon ที่ที่ถามมา มาในหัวข้อนี้ครับ ก็ ทอดตัวไกลมากเป็นพิเศษ แต่ มันก็จะมีสอง สองแบบทั้งหมดเลยนะ ทั้งแหลมผ้าแหลมโลหะ แล้วก็ ribbon มันก็จะมีทั้งสองแบบ แบบหนึ่งก็คือดอกลำโพงเนี่ยคุณภาพดีหรือไม่ดี นะครับ ถ้าคุณภาพดีเนี่ยมันก็จะได้เสียงที่ มีความเป็นธรรมชาติสูง ทุกตัว ตัวที่เป็นลำโพงเกรดดีๆ มันก็จะใช้ของดีนะ เสียงออกมาก็จะฟังแบบสบาย แต่ว่าถ้าใช้เกรดไม่ดี เสียงมันก็จะจะไม่ค่อยดีนะครับ อย่างโดมอย่างอย่าง อย่าง soft dome หรือโดมโลหะที่มันเกรดไม่ค่อยดีมันก็มันก็พอมีบ้าง แต่ว่าผมเชื่อว่า เทคโนโลยีมันถึงขอบสุดแล้ว เวลาทำออกมายังไงมันก็เอเวอเรสแล้วก็มันก็สูงกว่า สูงกว่า สูงกว่าคะแนนโดยเฉลี่ย มันก็เลยออกมาแบบใช้ได้กัน โดยส่วนใหญ่นะครับ แต่ว่าแหลมที่เป็น ribbon เนี่ย มันอาจจะ อาจจะ จริงๆมันก็เก่าแล้วนะ เทคโนโลยีนี้มันก็เก่าแล้ว สามสี่สิบ ปีแล้ว แต่ว่าอาจจะ โรงงานที่เป็นผู้ผลิตหรือมีความถนัดในการทำมันอาจจะเพิ่ง นำมาผลิตใหม่นะครับ ทีนี้พอนำมาผลิตใหม่ปั๊บปรากฏว่า มันก็อาจจะมี learning curve ที่อาจจะต้อง อาจจะต้องปรับตัวกับตัวมัน ประเด็นก็คือ มันตัวดีพูดตรงๆเลย ตัวดีไม่ค่อยมี หาได้น้อย มันก็เลยเป็นแหลมขาวโพลน แหลมขาวโพลนก็คือแหลมชัดมาก คมชัดเจ๊ะเจ๊ะเจ๊ะเลย แต่มันเป็นแหลมที่ไม่กลืนกับดอกลำโพงที่เป็น driver แล้วมันก็เป็นแหลมที่ ชัดใส คม ทอดตัวไกล แต่มันขาดความน่าฟัง ขาดความเป็นธรรมชาติ จากประสบการณ์ที่ผมสัมผัสนะ มันก็เลย มันก็เลยเป็นแหลมที่ สำหรับส่วนตัวผมเอง ผมจะไม่ค่อยชอบ ผมจะ ฟังแล้วก็โอเคนะ มันก็ใช้ได้ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ประทับใจ ไม่ได้แบบ โอ้ยตัวนี้ดีเนี่ย อย่างเงี้ยมัน มันเจอน้อยนะครับ ตัวที่ผมเจอแล้วแบบโอเคมากๆ ชอบก็ Akohna ที่ฟังแล้วเออแหลม ribbon ก็ทำทำมาใช้ได้ นะครับ มันก็ มันก็มีข้อดีข้อเสียเนาะ โลกเรามันก็หมุนเวียนเปลี่ยนไป ทุกวันนี้เราฟังเพลง เราก็เน้นสูงกว่า สองหมื่น เฮิรตซ์ไปเกือบสักทุกลำโพงเลย ซึ่งจริงๆ หูเราไม่ได้ รับได้ไกลขนาดนั้น แต่ว่าเขาก็บอกว่าสัมผัสได้นะ มันมาถึงผิวหนังอะไรพวกเนี้ย แต่เอาเข้าจริงๆแล้วดอกลำโพงที่ทำดีๆ ลำโพงที่ทำดีๆ สเปค ยี่สิบถึงสองหมื่น เฮิรตซ์เนี่ย เอาตรงๆนะ ทำในขอบเขตนี้ให้ดีก่อน ให้เดอะให้ให้แจ่มแจ๋วให้มันแบบ ให้มันประทับใจก่อน ก่อนที่จะไปโฟกัสเรื่องสเปคที่ไปจะไปไกลเนี่ย มันก็แค่นี้ก็โหดหิน ทำกัน ยากเย็นสาหัสแล้วนะ ต้องบอกกันตรงๆ เพราะว่า ไม่ใช่ว่าจะเจอกันง่ายๆ แค่ ยี่สิบถึงสองหมื่น เฮิร์ตซ์ที่ดีๆเนี่ย มันไม่ใช่เจอกันง่ายๆ อย่างปี สองพัน ยังเจอแค่จตุรเทพก็ สี่ห้า ตัว หกเจ็ด ตัวอยู่ละแวกนั้นเลย หรือตัวตั้งพื้นที่ดีๆ มันก็มีแค่ไม่แค่ไม่ไม่กี่ตัวครับ มันไม่ใช่ว่ามันจะทำกัน กันง่ายๆนะ นี่ยังไม่ได้พูดถึงแหลมที่เป็นพวกเซรามิก แหลมที่เป็นวัสดุอวกาศที่นอกเหนือไปจากนี้ ซึ่ง จากประสบการณ์ผมเองก็ยังไม่เคยเจอตัวที่แบบ ไม่ใช่ไม่เคยเจอนะ มันมันมันเจอแหละ แต่ว่ายังไม่ค่อยโดนเท่าไหร่ นะครับ ก็ เราเป็นผู้เล่นเนาะก่อนที่จะเลือกใช้ก็ ฟังพิจารณาตรวจสอบชอบแล้วค่อยซื้อ นั่นคือเวที่ดีที่สุดในการ เล่นเครื่องเสียงแล้วครับ ก็วันนี้ฝากกันประมาณสักสิบนาทีเช้าๆ ประมาณนี้ สวัสดีครับ